สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงบรรยายนำในหัวข้อสมุนไพรและจุลินทรีย์เพื่อใช้ในการพัฒนายา ในการประชุมวิชาการนานาชาติด้านเภสัชกรรมและเภสัชศาสตร์ครั้งที่สี่ ณ มหาวิทยาลัยมามาราสาธารณรัฐตุรกี
วันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐตุรกี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยมามารา วิทยาเขตไฮดาพาชา นครอิสตันบูล โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์กุนเดน โอมุทธา คณบดีคณะเภสัชศาสตร์ ประธานคณะกรรมการจัดการประชุม ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เซมราชาดาส เฝ้ารับเสด็จ การนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเข้าร่วมในพิธีเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ ด้านเภสัชกรรมและเภสัชศาสตร์ครั้งที่สี่ ซึ่งคณะเภสัชศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยมามาราริเริ่มจัดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เพื่อให้นักวิจัยและนักวิชาการจากหลายประเทศทั่วโลกได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ด้านเภสัชกรรมและเภสัชศาสตร์ เกี่ยวกับพัฒนาการที่สำคัญของวงการเภสัชศาสตร์ และสานต่อความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ ระหว่างผู้เชี่ยวชาญในสาขาดังกล่าว เพื่อพัฒนางานด้านสาธารณสุขและสุขภาพของมนุษยชาติ ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่ ณ อาคารที่เก่าแก่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของคณะเภสัชศาสตร์ โดยมีนักวิชาการ นักวิจัย ชั้นนำระดับโลกให้ความสนใจเข้าประชุมกว่า สามร้อย คน โอกาสนี้ทรงบรรยายนำในหัวข้อสมุนไพรและจุลินทรีย์เพื่อใช้ในการพัฒนายาในตอนหนึ่งของการบรรยายทรงมีพระดำรัสถึงความต้องการของมนุษย์ที่จะได้ตัวยาใหม่ๆในการบรรเทาโรคภัยต่างๆที่มีมากขึ้นทุกวันเนื่องจากมีการดื้อยาและอุบัติการณ์ใหม่ของโรคต่างๆผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของยารักษาโรคหลายชนิดจากผลของการสำรวจพบว่าในปัจจุบันผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและอนุพันธ์ของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติใช้เป็นตัวยาในการรักษาโรคได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ในการรักษาโรคมะเร็งและโรคเขตร้อนทรัพยากรชีวภาพซึ่งรวมถึงต้นไม้สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจากทะเลและจุลินทรีย์เป็นแหล่งสำคัญของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติต่างๆเนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทยอยู่ในแถบร้อนชื้นจึงทำให้ประเทศไทยมีความสมบูรณ์และความหลากหลายของทรัพยากรชีวภาพต่างๆเป็นอย่างมาก ในการทรงบรรยายครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมีพระดำรัสถึงความพยายามในการค้นหาสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากพืชสมุนไพรและเชื้อราต่างๆรวมถึงเชื้อราจากทะเล ที่มีฤทธิ์ทางยาในการฆ่าเซลล์มะเร็ง Chemoprevention หรือการป้องกันการเกิดมะเร็งหมายรวมถึงการใช้สารเคมีทั้งที่เป็นสารสังเคราะห์สารจากธรรมชาติหรือสารเคมีที่ได้รับจากอาหารโดยสารเคมีเหล่านี้จะทำหน้าที่สกัดกั้นยับยั้งหรือทำการย้อนกลับการเกิดมะเร็งของเนื้อเยื่อปกติหรือเนื้อเยื่อที่กำลังจะกลายเป็นมะเร็ง กลไกในการป้องกันการเกิดมะเร็งน่าจะหลากหลายและซับซ้อนเนื่องจากกระบวนการเกิดมะเร็งเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและใช้เวลานานอีกทั้งยังมีตัวแปรที่ซับซ้อนมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องจนนำไปสู่กระบวนการกระจายตัวของเซลล์มะเร็งไปทั่วร่างกายกระบวนการเกิดมะเร็งในคนประกอบด้วยสามขั้นตอนหลักคือระยะเริ่มกำเนิดระยะส่งเสริมการเกิดและระยะลุกลามของเซลล์มะเร็งซึ่งขั้นตอนต่างๆเหล่านี้สามารถถูกยับยั้งได้และการศึกษาเกี่ยวกับการยับยั้งการเกิดมะเร็งนี้สามารถทำได้ทั้งในระดับห้องปฏิบัติการและระดับของสัตว์ทดลอง
However, definition of the best bioassay system for monitoring cancer chemoprevention remains subjective. Use of in vitro assay enable the identification of a suitable number of lead compound and bioassay directed isolation facilitate the procurement of active agent from a reasonably number of sources in a finite period of time.
A panel of bioassay procedure that reflect various stages of carcinogenesis have been adopted and generally include assays that are suitable for monitoring inhibition of carcinogenesis at all stages.
จากการศึกษาวิจัยของพืชสมุนไพรและเชื้อราเป็นจำนวนมากที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ประสบความสำเร็จในการแยกสารบริสุทธิ์ได้เป็นจำนวนมาก สารเหล่านี้มีความหลากหลายทางด้านโครงสร้างและเป็นสารใหม่ที่ยังไม่เคยมีการค้นพบมาก่อนซึ่งเป็นประโยชน์ในด้านวิชาการเป็นอย่างสูงจากการคัดกรองฤทธิ์ทางชีวภาพของสารที่แยกและทำให้บริสุทธิ์แล้วเหล่านี้พบว่าสารหลายตัวมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีและสารบางตัวออกฤทธิ์ในหลอดทดลองเป็นที่น่าสนใจในการศึกษารายละเอียดต่อไป ภายหลังทรงเสร็จสิ้นการบรรยายพระราชทานพระวโรกาสให้รองประธานองค์กรเภสัชกรรมและเภสัชศาสตร์ยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขตุรกีพร้อมด้วยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยและคณบดีคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมามาราถวายของที่ระลึกในโอกาสเข้าร่วมประชุมวิชาการนานาชาติในครั้งนี้ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้เข้าเฝ้าทั้งสามท่านด้วย นอกจากนี้สมาชิกสภาวิชาการรามาซินีซึ่งเป็นสภาวิชาการนานาชาติที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศอิตาลีที่มุ่งเน้นงานด้านอาชีวอนามัยและสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมร่วมเข้าเฝ้าซึ่งสภาวิชาการแห่งนี้ได้เคยถวายรางวัลมาแล้ว มหาวิทยาลัยมามาราก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม เป็นมหาวิทยาลัยภาครัฐชั้นนำของสาธารณรัฐตุรกีที่มีอายุราว หนึ่งร้อยสามสิบ ปีและมีอาคารเรียนเก่าแก่ที่มีอายุกว่า สองร้อย ปีสร้างด้วยหินในสมัยจักรวรรดิออตโตมัน ปัจจุบันมหาวิทยาลัยขยายการศึกษา มี สิบสอง วิทยาเขตในนครอิสตันบูลเปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาและอนุปริญญารวม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หลักสูตร มีคณาจารย์ประมาณ สามพัน คน และนักศึกษากว่า เจ็ดหมื่น คน วันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้นายธริศจรุงวัฒน์ เอกอัครราชทูตณกรุงอังการาและภริยา เฝ้าถวายเลี้ยงพระกยาหารกลางวัน ในโอกาสที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณสาธารณรัฐตุรกี ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเป็นประธานงานร้อยดวงใจแม่ถวายแด่พ่อของแผ่นดินครั้งที่แปด วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวทรงเป็นประธานงานร้อยดวงใจแม่ถวายแด่พ่อของแผ่นดินครั้งที่แปดซึ่งสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเพื่อแสดงความยินดีกับแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ได้รับการคัดเลือกจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ตลอดจนเพื่อหาเงินรายได้สมทบทุนกิจกรรมต่างๆของสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์ต่อสังคมในการนี้ได้ประทานโล่กิตติคุณแก่สมาคมและชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดที่มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และประทานเงินทุนช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ที่ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนทั่วประเทศภายในงานมีการแสดงต่างๆและการขับร้องเพลงโดยนักร้องกิตติมศักดิ์และนักร้องชื่อดัง
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปในการพระราชทานเพลิงศพนายวโรธรสารสุวรรณวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปในการพระราชทานเพลิงศพนายวโรธรสารสุวรรณณเมนวัดสุคันธารามเขตดุสิตซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริอายุ ห้าสิบห้า ปี นายวโรธรสารสุวรรณเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสอง เป็นบุตรของนายโสกับนางอรุณสารสุวรรณ หลังสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนนันทนศึกษาได้เข้ารับราชการที่กองมหาดเล็กสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตโดยเป็นข้าราชบริพารในพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ หลังจากนั้นได้ย้ายไปเป็นข้าราชบริพารในพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เจ้าและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณซึ่งได้ถวายงานด้วยความจงรักภักดีปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีวิริยะอุตสาหะและยังมีจิตตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา ด้านครอบครัวสมรสกับนางแจ๋วสกุลเดิมณวังทองมีบุตรธิดาสี่คน
องคมนตรีเป็นประธานโครงการพระดาบสสัญจรครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด ให้ความรู้แก่เกษตรกรสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีกรรมการมูลนิธิพระดาบสพร้อมด้วยคณะข้าราชการสำนักราชเลขาธิการและคณะข้าราชการสำนักพระราชวังรวมทั้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิพระดาบสได้จัดโครงการพระดาบสสัญจรครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด ที่โรงเรียนสีคิ้วหนองหญ้าขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสนองแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความรู้ทักษะซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรกลและอบรมหลักสูตรปุ๋ยสั่งตัดแก่เกษตรกรตลอดจนเสริมทักษะแก่นักเรียนที่เป็นศิษย์พระดาบสในการซ่อมบำรุงเป็นการบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยจัดให้บริการในลักษณะศูนย์บริการเคลื่อนที่ให้ความรู้และบริการแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดต่างๆที่ทำการเกษตรทั่วประเทศแบบต่อเนื่องนอกจากนี้ยังให้บริการตรวจสุขภาพแก่ประชาชนพร้อมทั้งได้มอบถุงพระราชทานที่บรรจุสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันจำนวน สองร้อย ถุงแก่ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วย
พุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารวันนี้มีพระภิกษุสงฆ์พร้อมพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาในสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลและการสวดพระอภิธรรมพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอาทิพระเริ่มชัยชินวโสวัดพุทธธรรมทโรรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาพระครูโสพลวชิรกิจวัดป่าไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรพระภิกษุสงฆ์จากวัดป่าประชาเจริญธรรมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามคณะผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์รุ่นที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสอง รวมถึงคณะบุคคลที่มาเป็นครอบครัว ขณะเดียวกันพุทธศาสนิกชนยังคงไปถวายสักการะพระศพอย่างต่อเนื่องด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนารวมถึงทรงให้การอุปถัมภ์และสงเคราะห์ด้านการศึกษาแก่เยาวชน
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณปิยณีเทียมอำพรและดิฉันธนาสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ